ก็เพิ่มไปครับ อ่ะ อร่อย
เออเสียงเบาขึ้นดีใช่ไหม
อือฮึ
จ้า จ้าอะไรนะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยกินจ้า โอเค
Right round baby right round.
ใครคือเซโตะนะ
ใครชก
เซโตะชิดะ
ใครชกใครเนี่ย
เรียกไคโกะนะคะเอ้ยเรียกไคโกะเถอะครับนี่
ไม่รู้ว่ามันเขียนยังไงผมจะอ่านอย่างนั้นนะมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีปัญหาครับ
ใครกันนะอ่อน
อร่อย ที่รู้อร่อยอ่ะ อร่อย
กินอะไร Jake
เยี่ยม อ๋อเลย
อะไร
เลอะไร
เล มันฝรั่ง
เออ มันฝรั่งทอดธรรมดาใช่ไหมอะ
มันฝรั่งทอดกรอบ
เอออันนั้นรู้อยู่
ห่อ 10 บาท
อ๋อละ10อ๋อโอเค อ๋อเลย
อืม เยี่ยม
วัด
เยี่ยม เล่นเซิร์ฟไหนวะ
ทิ้งไปแล้ว
ฮะ พูดใหม่ดิ ออกมาแล้วเหรอ
อืม
โอ้เซ็งไป จะเล่นด้วยสักหน่อย
เอ้ยใครก็ได้ลากเพื่อนเพิ่มมาหน่อยขอคนที่ดูน่ารักน่ารักกันนะ
น่ารักน่ารักไม่มี
มีแต่หน้าทีมอะ
ไม่นะ
มีฮะ
ใครกันเนาะ
เพิ่งออกจากการสนทนาไปไม่ใช่เหรอคนเนี้ย
รักเราเท่าชีวัน
มาจิ้มฟันแต่เหงือกยังสึกตาย
เอา
ใครกันเนาะ ชักชวนดูหนังสี่จอ
อะไร อ๋อหนูนั่น
โอ้
ทาเคดะเอ้ยไม่เอาว่าทาเคดะมาทาเคดะดุแน่
ข้างล่าง
ตี หมดคนจบ
คุณ คุณอากะยังไม่ ไม่นี่ยิงจัด
พี่กรณ์ไม่อ่อน ท่านเคี้ยวไม่อ่อนเดี๋ยวนะ
เอ๊ะพี่เคียวไม่ออนเหรอ
โอ้ยผมน่วมแล้วพี่น้องครับ
อ๋อถ้าพี่เคียวไม่ออนนี้สงสัยไปโรงพยาบาลมั้งครับพี่เขาก็ยังเป็นไข้อยู่ เออแล้วนาโอกิไม่ออนก็แปลกนะ
ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่ผมโอ้ คุณแมจิกวอริเออร์โอเคขอบคุณคุณแมจิก
โอ้
เป็นเจ้า ไททัน
อะ
อะไรเหรอ
อะไรเหรอ
ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะผมลากมาแต่พอลากละใครวะอ๋อคุณเมจิกวอริเออร์นั่นเองครับเฮ้ยคุณเมจิกวอริเออร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ ที่นี่ก็คือที่
สวัสดีครับ
ตามสบายเลยครับตามสบายครับโอ้เอฟเฟกต์มา นะฮะ ที่นี่ก็คือที่ที่เราลากคนมามั่วนะครับถ้ารบกวนเป็นการขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
หมดละซองหนึ่ง
ถ้าไม่ผม
นะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ที่นี่นะครับเป็นที่ที่ไม่มีสาระอะไรนะครับก็
ครับ หมดละซองหนึ่งครับเล
รบกวนถ้า หมดแล้วซองหนึ่งครับเลย ถ้ามีอะไร อยากจะเข้ามาทำอะไรก็ทำได้ครับสมมติแบบอารมณ์เสียก็เข้ามาด่าไอ้พวกฟวยเอ้ยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ซองต่อไปมาครับ ยกเว้นผมนะทำอย่างนั้นไม่ได้อะโอเคได้อะ
ก็ตามสบายครับ
โอเค
ที่นี่เป็นเหมือนบ้านหลังที่188ของคุณ
ซาคามิน อ่ะ พอได้อยู่อร่อย
คำตูดคำมีหมดแล้วเลย
อร่อยอ่ะ
ก็ยินดีต้อนรับสู่ สวนผักไฮโดรโปนิกของเรานะครับผมตอนนี้เราก็กำลังทำการปลูกผักไฮทุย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 ปลูกผักอยู่นะครับก็ตอนนี้กำลังแบบปลูกต้นอะไรดีวะให้
จะเด่นไหมฮะ
ตอนนี้ผมปลูกถั่วงอกอยู่ครับ ถั่วงอก พยายามจะปลูก
หน้าตาคนคนนี้ค่อนข้างดี
ผมพยายามจะปลูกไอ้เนี่ย
ปลูก
เรียกว่าอะไรวะถั่วเขียว
ปลูกแตงโม
ปลูกถั่วเขียวจะได้ถั่วงอกผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแม่งทรยศผมไอ้เวรเอ๋ย
ที่ว่าเอา ที่ว่าเอา ผมกำลังจะปลูกแตงโมครับที่ว่าเอา แตงโมเนี่ยเป็นพันธุ์ใหม่ล่าสุดเลยก็คือ เอาเนื้อในอ่ะมาอยู่ข้างนอกแล้วเอาเนื้อนอกไปอยู่ข้างใน อุ๊ย
แดกยากเลยสิทีนี้มึงเนี่ย
พอมันออกลูกปั๊บกินได้เลยครับ
แม่งเอาซะลืมเลยว่ากูจะเล่นมุกอะไรไปให้กันเลยทีนี้
มันไม่คง โอ้ย
ไอ้ Jake
อะไรครับ
ไอ้เจ๊
กูจะเล่นอะไรวะกูลืมเลย
คือ
อะไรนะครับ
คือ คือลูกมันออกหมดแล้วว่าเออกินได้เลยไม่ต้องปอกไม่ต้องเด็ดอะไร กินได้เลยครับ อื้อหือ
เผาทิ้งได้ไหม
คุณแจ๊บบอกคุณเจ็ดโลกมาเถอะ
มึงคอย
เผาทิ้งได้ไหม
ดูกูจะฟ้องสุเทพไปหาย จะเอาม็อบไปบุกบ้านมึง กูจะทำการอารยะขัดขืน
เฮ้ยแข่ง สีน้ำเงิน
เข้าใจไหมมึงรู้จักไหมคำว่าอารยะขัดขืนน่ะ
แต่
ผมเกลียดสุเทพเทือกสุบรรณบ้างครับ
ไอ้แสบเลย
ก็ดีแต่อารยธรรม
ผมเกลียดสุเทพเทือกสุบรรณมากครับผมอยากจะไปตุ๋ยตูดมันครับ
อย่าพูดถึงเรื่องการเมือง
เอ้นี่ผมไม่ได้ทะเลาะเรื่องการเมืองนะผมแค่เอาชื่อคน มาเอ่ยเท่านั้นเองครับ
นั่นแหละ
เอาคนเลวมาประจานฮะ
แค่ชื่อผมยังไม่อยากฟังเลย
เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมเอาชาติชาติมาบึ้มพวกคุณนะฮะ
เออชาติได้อยู่
โอเคโอเคงั้นเราจะข้ามสุเทพไปแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวชาติมันเกี่ยวอะไรฮะ
ผมจะฟ้องทักษิณให้เอาเงินมาถมบ้านคุณไปดูดิ
ถามหน่อยกดออกกลุ่มนี้ทำไงนะ
ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายครับคุณจะเห็นคำว่าห้องน้ำนั่นแหละครับ มันจะมีวงเล็บไว้ว่า for you นะ for you
เดี๋ยว
โอ้ย
วงเล็บอะไรนะ วงเล็บอะไรนะฟังไม่ทัน
ตรงไปเลี้ยวซ้ายครับมันจะมีห้องน้ำอยู่นะมันจะเป็นสถานที่สำหรับ ห้องน้ำเนี่ยป้าย เขียนไว้เลยว่า for you for you
วายูสำหรับคุณ
อ้าวไม่ใช่ฟักยูเหรอ
ฟักอยู่พ่องเป็นสัตว์กำกดแม้ไม่ปากมันลั่นจริงๆเลยอะไร
ปากลั่นนะโอ้ยก่อน
เดี๋ยวเราดูนะ บอกว่าไปทางไหนนะเลี้ยวซ้าย
อันนั้นปากลั่นนะฮะ
เลี้ยวอะไรนะลืม
เสียงอะไร
ไปไงบ้าง
ดีนะ
เลี้ยวเชียง
ดีนะเมื่อกี้เป็นกระสุนพลาสติก
เลี้ยวเชียงรายไปแล้วจะเจอสี่แยกครับ
เป็นกระสุนพลาสติกนะ
แล้วให้คุณขึ้นแยกบนครับ
เลี้ยวเชียงรายพ่องแสกครับโคตรด้วย ปากลั่นนี่ครับโอ้โหไม่ได้เลย ถ้าใส่กระสุนจริงนี่คุณตายวะเนี่ย
อร่อยอะ
กระสุนจริงก็แบบ
เลอะ
มีใครพิซซ่าเฟกออกไหมอยากก่อนจริงๆแล้วนั่น
ที่รู้อะไรเลอะอร่อย
รู้
เคี้ยวเคี้ยวอัดใหม่
คิดมุกไม่ออกกำโทษ จะเล่นอะไรกูจะเล่นอะไรเกี่ยวกับมุกเลดีวะเลไหนวะ
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่
เรียนก็ขนมไงครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมแนะนำไปแล้ว
เลซอส10 บาทครับ
คุณเมจิกวอริเออร์ฮะเมื่อกี้ผมแนะนำไปแล้วครับ
ผมอยากให้คุณไซไปภาคแบ็กแมนมากเลย
คือเมื่อกี้ไม่ได้ฟังใช่ไหมเดี๋ยวผมแนะนำใหม่
ผมอยากให้คุณไซไปภาคแบ็กแมนมากเลย
แนะนำใหม่
แม่เนี่ยนะ
ในเรื่องแบ็กแมนอะ
ช่างแบทแมน
นายลองทำเสียง่ได้คุณไซ
ชางแบ ทไม่ใช่แบ็ค ของไทยสด คุณเมจิกวอริเออร์ฮะที่นี่ก็เป็นที่ที่เราจัดสรร
เอ้ย
เป็นอะไรที่บ้าบอมากเลยครับ
เพื่อแบบอารมณ์แบบ ประมาณว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะมันมาอยู่ในรายชื่อเพื่อนแกวะมึงใครวะ
กล้วย
ลากมาแม่งเลย แล้วถาม เป็นใครอ่ะเฮ้ยคุณเป็นใครวะ อะไร
เหรอครับ
ครับหลังจากนั้นเราก็จะมาทำความรู้จักแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะครับ
ผมยังไม่รู้จักคนนี้เลย
เขาชื่อคุณ
ไหนคนไหนคนไหนคนไหน
มันชื่อคุณไซฮะ
เออจะว่าไปอันนี้
เอาละครับ
แล้วก็
ปลอมตัวเป็นชาติชาติดีกว่า
สถานที่นี้คุณสามารถจับตัวทุกคนได้ครับผม
ไม่เกี่ยวแล้วครับ
ดูเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เฮ้ยลูฟี่
ไฮลูฟี่
เฮ้ยลูฟี่
เฮ้ยลูคี
อะไร
งั้นเอาเป็นคนนี้แล้วกันเฮ้ย Jake
หา
เออ
เฮ้ย Jake
ไม่ไหวเลย
เฮ้ยอะไร
เราก็รู้จักกันนานแล้วนะ Jake เนี่ยเฮ้ยจับไข่ Jake
โอ้โอ้โอ้ยอย่าบีบอย่าบีบอย่าบีบ
เจ๊ ครับไม่เจอ Jake เอ้ยโอ้โหกูนึกว่าไข่นกกระทาครับผม รู้จักไหมที่มันขายตามหน้าโรง
ไม้จิ้มฟันหรูกว่าครับ
ของโปรดผมอะไข่นกกระทา
อะไรนะ ไข่มดแดง
ของโปรดกู ของโปรดกูเลยอะไข่นกกระทา
ไข่ไข่ครับไข่ ไข่ครับ Jake
ฮะ
ใครกระเด็นไปแล้วนั่นน่ะใครเขากระเด็นไปแล้วนั่นน่ะ
คุณ
แบบว่า
เขาได้ออกจาก
อากาซากิเซเรไนครับที่ผมลากมาเอง
วงโคจรของโลกแล้วครับ
โอ้โหโอ้โห
เขาทนสงสัยเขาคงแบบรับไม่ได้กับมุกพวกเรานะ
คือชีแบบประมาณว่าสู่ความว่างวางอันไกลโพ้น
ไม่น่าใช่นะเพราะเขาไม่ค่อย
มันคอยมีคนกดมุกให้ผมก็ดีอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องมานั่งกด
ฟักโลดา
เป็นพันโล ทำดับสเต็ปอาจกำโทษ
ผมมีพลังจิตครับไปห้างที่ไรเนี่ยพลังจิตผมชอบออกทุกทีเลยครับ
เออไม่คิดใครครับ
ผมมีพลังจิตครับเชื่อไหมครับ
พลังจิตนะฮะจิตไม่ปกติ
ไม่เชื่อครับ
<laughs> จิตไม่ปกติ
แม่จะเล่าให้ฟัง
คือคิดแล้วมา
อ่า พอเดินไปหน้าห้างใช่ไหมพอจะกำลังจะเข้าห้างอ่ะพลังจิตแม่งออกเลยอ่ะ ประตูแม่งเปิดเองอ่ะ
ทำไมครับ
เปล่าประตูมันเลื่อนเองประตูมันเลื่อนเองครับ
ประตูแม่งเปิดเองอ่ะอยู่ดีอ่ะ
เลื่อนครับ ถ้ามาประตูมันเลื่อนเองครับ พี่ต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะครับ
เออผมมีเรื่องน่ากลัวมาเล่าให้ฟัง
เฮ้ยแต่ผมมีพลังพิเศษ
ยังไงครับ
ผมมีพลังพิเศษที่ไม่สามารถควบคุมได้อยู่ด้วย
จริงดิคุณไทย
คือแบบว่าเวลาผมหมั่นไส้ใครเนี่ยตีนผมจะถีบหน้ามันเองโดยผมไม่สามารถควบคุมร่างกายได้คืออย่างนี้ดิเฮ้ยเจ๊กถีบโอ้ยโอ้ยกำขอโทษ ตีนมันลั่นเลย
อะไรที่หามากครับ
เออเขาเรียกว่าทำอะไรไม่คิดสินะเนี่ย
ไม่มันคิดแล้วแต่มันห้ามไม่ได้มัน
นั่นแหละ นั่นเลย
control ไม่อยู่ไม่ใช่เสกโลโซ
อะไรล่ะ
เอิ่ม
อืม
มันเป็น
สตันกันเลย
หัวเราะอัดไมค์ทำไมครับ
การสัญญาของคุณเข้าใจไหมเราเพิ่งเข้ามาใหม่คุณเจ๊ครับ ไปเลยเหรอ
ให้เปิดซ้ายอีกแล้วฟ้า
มา เลหมดไปแล้วสองห่อขนมปังมาต่อ กินอัดไหมอะ
จริงค่ะ
ใคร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 อุ้ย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 
โอ้ยแม่ง รีบอย่างนั้นตายหาน้ำแตกพอดี พอเถอะ นั่นคุณทำอะไรตีลงศพให้พ่อผมเหรอฮะ
อืม
ใหญ่ตีใหญ่อะ
พอแล้ว
เออ
โอ้ยพอพอพอ
พ่อมึงสิ้นลมหายใจ
พอแล้วค่ะ
โอ้พอแล้วไหวแล้ว ไหวไหว
พี่เลนขอร้องละบรรเทาลงบ้างหน่อยเพราะว่าถ้าเล่นบ่อยๆเนี้ยมันจะไม่ฮานะฮะ
ไข่ ตก
ครับ
น้องด้านอ่ะ
ตบมือ
หยุดหน่อย
ไอ้นี่
ที่มันไม่ได้เข้าสัมผัสแกเลยใช่ไหม
พอแล้ว
เอาใช่ไหม
ไข่แฟบ
เฮ้ย
แป๊บบ่ท่าน
อย่าบ้าเดียว
เอาใช่ไหม
ใส่แป๊บ
เมื่อกี้ใครบอกนะใครแฟบ มาทุกคนร่วมใจกันแฟบ
เมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ใครบอกอะไรนะ
เอาใช่ไหม
ใส่แป๊บ
แฟบแฟบแฟบ
ถ้าเป็นผีแฟบ
แฟบแฟบ
อีกแล้วพอเหอะ
งะอร่อย
เอาหน่อยฮะกดออกกลุ่มจากการสนทนานี้ยังไง
ผมไม่บอกเว้ย
<laughs>
เดินลงไปเลี้ยวเดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวแล้วเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวานะฮะแล้ว
ผมบอกให้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดินตรงไปเดี๋ยวค่อยๆพูดนะเดินตรงไปอ่ะฮะตรงไปแล้วไงต่อฮะเลี้ยว
อยู่ตรงจุดเดิมนะ
ขวา
ขวา
แล้วก็เลี้ยวขวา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 
เลี้ยวขวาอีก เลี้ยวขวาอีก เลี้ยวขวาอีกเลี้ยวขวาอีก
แล้วก็ตรงจุดเดิมตรงนั้นแหละฮะ
มันจุดใหม่นะฮะไม่ใช่จุดเดิมไม่ใช่ละ มันเลยจากจุดเดิมมาสองครั้งฮะ
โอ้
สองการเลี้ยว
นี่คุณโตคุณรู้ว่าเอากระกูยังไง
ทำไงอะ
ก็ ไปที่แถวโคราชอะ แล้วก็เลี้ยวเข้าสี่แยก แล้วแกก็ขึ้นแยกบน
อ๋อ สี่แยกจากนั้นก็เลิกแยกบนโอเค
เดี๋ยว
แดกให้หมดก่อนไหม
ครับ ครับ
ไอคนที่กินไปแล้วพูดไปกรุณากลืนให้หมดก่อนได้ไหมเนี่ยฮะ
เฮ้คุณ
มัน
รอแป๊บ
ยุนกิ คุณยุนกิ ยุนกิ
ใครอ่ะ
ยุนกิ
ครับผม
ยุนกิ
ยุนกี
ใครอ่ะ
เขาก็คือคุณเมจิกวอริเออร์นั่นเอง คุณช่วยลากคนมาเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ
ใคร
จะเป็นใครก็ได้
ไม่มี safe zone อ่ะ
ฮะอะไรคือ safe
เอาพี่เอกไหม
zone พี่เอกบ้านแกสิ
ลากมาโดนตีทำไง
ฮะอะไรนะพลังโจมตี
ทำไมจะ
พลังโดนตีน
ไอ้คนใจ
เขาหมายถึงพลังโดนตีนอ่ะ
เดี๋ยวผมคุยกับเขาสองคนแป๊บนึงอะไอ้ Jake มึงก็เลยหาพ่อมึงไงไอ้สัตว์ มึงก๊อปจาก skill คนอื่นนั่นมัน skill กูก็ก๊อปมึงหาอะไรที่เป็นหากินเองได้ไหมต้องให้ด่าใช่ไหมมึงถึงจะรู้สึกดีคิมูจิอีคืออีไตของมึงฮะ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 ไอ้แสบเอ้ย นี่ไม่อยากด่าเลยเนี่ยอย่าให้ด่า กอะ Jake Jake
เจ็บมากเลยอะ
Jake สองนะ Jake เราสองนะ Jake ไม่เตือนนะ Jake
เดี๋ยวว่านะเหมือนคอผ้ารอบสามแล้วอันนั้นเลย
อย่าลืมนะห้องนี้เราสร้าง bye bye Jake
โอเค